สวัสดี เอฟ ซี ครัวลุงเด่น Family ครับพี่น้องโอ้ใกล้ถึงบ้านมาเต็มทีแล้วตอนนี้เราเดินทางมาถึงจังหวัดตากก่อนถึงเขื่อนภูมิพล
ค่ะ
อ๋อออกจากเมื่อคืนเราไปนอนที่อุทยานกันมาเนาะไม่ได้ถ่ายคลิปในช่อง Family นะครับพี่น้อง
ค่ะฝนตกฝนตก
ฝนตกหนักมากฟ้าผ่าร้องฟ้าผ่าโอ้โห เรารถเราก็ไม่ได้ปิดประตูตรงนั้นด้วยหลายอย่างก็เลยแบบ หลับตื่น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 นะแต่ว่ากองทัพเดินไม่ท้อง อันนี้กินจริงหิวจริง
ไป
แปดโมงสี่สิบหกนาที ขับรถผ่านมาเจอร้านขายไก่ย่าง ข้าวก่อน บางคนกำลังเปลี่ยนชุดอยู่เหรอ
ค่ะปองคุณไปชุดอยู่
ไก่ย่างมันกินไหนครับนี่
อ๋อมีมีซุ้มอยู่ ไปดูไก่ย่างกัน
ขายแต่ไก่ย่างอย่างเดียวเหรอครับ
อ๋อนู่นไง
มีข้าว ขาหมูข้าวไปข้าวมันไก่ทุกอย่าง
โอ้ข้าวมันไก่อะไรก็มีโอ้โหปลาดุกทำไมใหญ่จังเลย ไก่ตัวเท่าไหร่
ไก่ตัวละร้อยห้าสิบบาทครึ่งตัวเจ็ดสิบห้าบาทครับ
ดูปลาดุกดูปลาดุก
ปลาดุกตัวใหญ่ดีเนาะ เอาไก่ตัวหนึ่ง กินไก่กับส้มตำไหมมั้งเราจะกินข้าวมันไก่ก็มีข้างใน
ค่ะเดี๋ยว
เอาไก่ย่างวันนี้เนาะ
วันนี้ครับ
อันนี้อะไรครับนี่อย่างงี้
หมู
คอหมูย่าง
หมูอยากกินเนาะ
ฮะ
น้ำตกไหม คอหมูย่างน้ำ
น้ำตกน้ำตกมีนะ
อืม
เอาไก่ตัวแล้วนะ
จ้ะ
ลองไก่ไก่ย่าง
<laughs>
มีอะไรซุปหน่อไม้มีไหมมีครับ
นั่นหน่อย
ไก่ย่างซุปหน่อไม้แล้วก็อะไรน้ำตกหมูนี่นะ
เนาะ
เออ
เฮ้ยน้ำลายไหลไปะเดี๋ยวรอปองคุณก่อนนะ
ไป โอ้โห สวัสดีอย่างเป็นทางการนะซีปองคุณส้มตำถาดลุงวิทย์สวัสดีครับ โอ้ร้านใหญ่เนาะร้านข้างข้างล่างนี่ใหญ่ดีเนาะ นะฮะนั่งข้างนอก นั่งข้างนอกดีกว่าไม่ต้องนั่งเงี้ยพี่ปวดขา <laughs> นั่งหย่อนขาดีกว่า อ่า ทำทาน พี่น้องโอ้เมนูแรกเราพี่น้องนี่ไก่ย่างข้าวเหนียวฮ้อนๆน้ำจิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่ว
อืมอ่า นี่ข้าวเหนียวโอ้พอคุณกินเลยไหมหิวแล้วเนี่ย
ใคร ใครหิวลุยเลยนะ อ่ะคุณลุย
อืม กินไก่ย่างกินเลย จิ้มเลยข้าวเหนียวมาเลย
ที่แรกขับรถผ่านนึกว่ามีแต่ไก่ย่าง
อ่า
ข้างในเขามีครัวสามที่หนึ่งสอง
อืม
นะ
สั่งปุ๊บก็ได้ปั๊บเลย
ซุปน้ำใหม่
มาแล้ววันนี้ผู้จัดการมาอารมณ์ไหนไม่รู้ครับกินสั่งกินตำไทยนะครับ
เอาใจปองคุณ
เอออ่ะ กินเลยวางเลย ดูจาก จี พี เอส ดูจากแผนที่จากนี่ไปเชียงรายก็ประมาณสักหกชั่วโมงกว่าครับ ถึงบ้านเลยนะหกชั่วโมงกว่าถ้าไม่แวะไหนนะแต่ถ้าแวะไปเรื่อยๆก็ ไปเรื่อยๆแหละ ตำไทยอืมน่ากินอยู่นะ แล้วก็มีน้ำตกหมูแค่นั้นน่าจะพอไก่ย่างอร่อยมากเลย
แถมเลยนะ
ไก่ย่างใหม่ๆกินกับข้าวเหนียวแบบอุ่นๆเนี่ยใช้ได้เลยโอ้
อืม
มาแล้ว คอหมูย่าง น่ากินนะ คอหมูย่างแล้วนี่ซุปหน่อไม้
อืม
โอ้อีสานมันเข้ากันดีเด้อ
ตำบักหุ่ง
ซุปหน่อไม้กับ เอ่อ แค่นี้ก็พอ ซุปหน่อไม้
อืม เป็นไก่ย่างที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินว้าว
ฮะ บางคนบอกอร่อยที่สุดที่เคยกินเลยเหรอทำไมมันอร่อยยังไงอ่ะ
เป็นยังไงอะจิ้มดูหน่อยสิไม่รู้
นุ่มดีนุ่มๆแล้วก็น้ำจิ้มก็อร่อยพอดีเลยอืมรสชาติใช้ได้ครับ อร่อยจริงไก่ย่างที่นี่อร่อยมันไม่เหมือนที่อื่นเคยกินเลยเขาหมักอะไรไม่รู้สักอย่างหอมแบบสมุนไพร
ของคุณบอกว่าอร่อยที่สุดที่เคยกินมา
ที่เคยกินมาอร่อยครับไม่กินได้นะ หมักอะไรไม่รู้อย่างเนี่ยหอมดีหอมแบบสมุนไพรบอกไม่ถูก
ค่ะ
ไม่ใช่ตะไคร้อ่ะ
น้ำจิ้มเขาก็
อืมจิ้มก็อร่อย
เขาน่าจะทำเองเนาะ
ครับ ซุปหน่อไม้ส้มตำอะไรก็ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวกินหน่อยๆพอเดี๋ยวจะไปกินทุเรียนในในรถอยู่กินให้หมดเลยทุเรียน
อ๋อฟังข่าวก็คืออยากกินทุเรียนเหรอ
อืม ก็กินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยพี่น้อง อร่อยหมดแล้วครับไก่ตัวหนึ่งกินกันสามคนนะ อร่อยจริง
คุณถูกใจใช่เลย
เออถูกใจไก่ เช็คบิลมาแล้วสามร้อยแปดสิบบาทหมดเลยครับมีไก่หนึ่งตัวข้าวสามถุงน้ำขวดใหญ่หนึ่งขวดน้ำแข็งหนึ่งถังคอหมูย่างหนึ่งจานซุปหน่อไม้หนึ่งจานแล้วก็ตำไทยหนึ่งจานเช็คบิลมาสามร้อยแปดสิบห้าบาท
ไก่หนึ่ง
รวมเครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งขวดเครื่องดื่มชูกำลังสิบห้าบาท นะ เอาโอ้ยไก่เอาอะไรไปใส่ถุงข้าวไปนะไก่สดายมันสอง
นี่เนาะไม่ใส่นะ
มันกินได้นะอร่อยนะ ไก่ย่างอร่อยจริงครับร้านนี้แวะชิมได้กินข้าวเสร็จพร้อมจะเดินทางกันแล้วจ้า แต่ว่าภารกิจของเรา เปิดตู้เย็นกินทุเรียนก่อน ฟิตมาหลายวันหลายคืนแล้ว ตู้เย็นเราแข็งเป๊ะ นี่แหละ อืม ปลามี ปลาใบโอ้กินทุเรียนกินเถอะ อ่า เอาแบ่งแบ่งให้ปองคุณด้วยนะ
คุณกินไหม
ปิดตู้ ปิดม่านเลย บอกกินทุเรียนปิดม่านเลย ไอศครีมทุเรียนพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
มาแล้ว เย็นแควได้ไหม
นั่นดีกว่า นี่ครับสีสัน แข็งเป๊กเลยพี่น้องมันกินได้ที่ไหนมันแข็ง
อันนี้ปอง ปองคุณสั่นลูกเด็กเย็นนี่
ฮะ
อันนี้ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่
อืม
มีคนแพ้ทุเรียนไหม ข้างบ้านเอาไปกินข้างบ้านไม่ได้นะเดี๋ยวแต่กิจเป็นลมนะ
แต่จิตไม่ชอบกินทุเรียนนะ
แต่กิจนี่ได้กินแกไปหาหมอแล้ว
อันนี้ทุเรียนเจ้านี้ เมล็ดลีบนะครับเราซื้อมาจากจังหวัดตราดนะติดกับจันทบุรีโอ้ย เสียวฟันอย่างนั้นนะ
อืมเค็ม
อื ม อืมอร่อย นุ่มมากของพี่เนี่ย อะไร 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 อะไรอ่ะ ฮะ
เป็นอะไรมันไม่รู้
อะไร อะไร
กลัวทุเรียน
อืม อะไร
เด็กคนนี้น่าจะเป็นลิง
อืม
กลัวกะปิ
ดูทุเรียนอ่ะ
กลัวทุเรียน
มันดูมันดู ยูทูบ มันอยู่ มันใส่หูฟัง โอ้นุ่มอร่อยดีค่ะ
นี่อร่อยดีเหมือนไอศครีมเลย แล้ววะ
เดี๋ยวฟัน อืมนุ่มกว่าที่ไอติมอีก
<laughs> กินกับข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียวแบบเนี้ย
อืมอร่อยมาก
ตอนอากาศร้อนๆกินกับข้าวเหนียว อ่าเรียน
เย็นเจี๊ยบเลย
แต่อร่อยเนาะ
มันก็ไม่สู้แบบแต่ว่าไอ้ที่เราแกะมาวันนั้นก่อนที่เราจะฟรีซอร่อยมากอ่ะ
เนื้อมันเนื้อมันอร่อยเนาะ
อันนี้มันกรอบอันนี้มันนุ่มละ นุ่มแต่ก็อร่อยอยู่
ยัง
อะไรอีก
อยากรู้อยากกินหรืออยากรู้ เดี๋ยวเอากะปิ เดี๋ยวเอากะปิมาอีก
ฮะ
ไป
เดินทางกันแบตชาร์จแล้ว คืนเปิดแอร์ทั้งคืนเลย มันตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเมื่อคืนนี้
มันร้องอีกอีกอีกอยู่นะเมื่อคืนนี้ มันร้องทำไม
มันนอนแต่หัวค่ำไง เราเปิดแอร์ตั้งแต่สองสามทุ่มเนาะ แต่แบตไม่หมดเมื่อคืนอ่ะ แบตยังเหลือเยอะเนี่ยสามสิบสามแล้ว
ชานที่สามแล้ว
ปะ
ปะ
โอ้ไม่ได้มาเส้นนี้นานมากแล้วครับปกติจะเว้นจะวิ่งเส้นสายจังหวัดแพร่เด่นชัย พะเยาทางนู้นครับมันมีตลาดนี่นะแต่ว่าเราตอนนี้กำลัง เที่ยงห้าสิบสามครับพี่น้องไม่รู้จะมีของไหมแต่รถจอดเต็มแล้วนะ ตลาดนี้บ้านๆดี
ไม่ได้มานานแล้วเนี่ย
เออ แวะกินน้ำสักแก้วก็ยังดีป่ะ <laughs> ไม่ซื้อแวะเยี่ยวก็ยังดี
พอให้ได้แวะเนาะ
เออตลาดเนาะ
ค่ะค่ะ
เออ นี่แวะแวะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพอเผื่อได้กับข้าวไปกินที่เชียงราย
ได้มาก แล้ว
ไปไหมลงไหมบางคนลง
ไม่ลง
ไม่ลงแล้วแต่อยู่นี่นะ ไป
เหม็นอะไรอ่ะ เหม็นรถเราไหม
ฮะ รถเราหอม
รถเรา
แต่มันคงไม่มีอะไรเยอะเพราะว่ามันยัง
มันเช้าอยู่
มันอาจจะเป็นรถพ่อค้าเป็นค้าครับ
ประมาณสักบ่ายสามโมง
ซื้ออึ่งไปฝากนั่นเลย
อื้ออึ่งที่ที่เมื่อก่อนที่สาวๆมานั่งขายสาวสวยนั่งขายเลย
เออ อันนี้อึ่งเหนือนะที่เราไปนู่นอึ่ง มาจากลาวนะอันนี้อึ่งเหนือนะ
เอฟ ซี บอกว่าโอ้จับเยอะขนาดนี้ไม่สูญพันธุ์เหรอ
โอ้ยเขาเขาบอกว่านี่ยังน้อยครับปกติเขาขายเป็นสิบตันครับ มันเยอะแต่เขตชายแดนมันกว้าง ชายแดนตรงนั้นมันกว้างเป็นกี่จังหวัดอะสี่จังหวัดนะพี่น้อง มันไม่ เขาก็แล้วก็เขาก็ขายมาเป็นสิบปีแล้วครับยี่หลายหลายสิบปีแล้ว
แต่บางคนก็บอกว่าเป็นอึ่งเลี้ยงก็มีนะ
แต่ที่ลาวคงไม่มีใครเลี้ยงอึ่งขายหรอกมันคงจะไม่สู้กระแสแบบไปเก็บอึ่งป่ามาได้กำไรดีกว่า สวัสดีครับ อ๋อ กินข้าวกันยังเนาะ โอ้กำลังกินซ่ากันนี่อ๋อครับครับ โอ้ โอ้จุนชุดซ่าพี่น้อง โอ้ร้อยเดียวซ่าอิ่มเลยเนาะ อ๋อ ขอบคุณเจ้านายครับเป็นยังไงขอบคุณครับ โอ้ฮอดอยู่กัน เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นี่นี่นี่อย่างนี้พริกลาบโอ้มอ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  ขอบคุณนะครับแน่ โอ้เบาดิครับฮอดอยู่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ออกบ้านมาจะเป็นเดือนแล้วครับอ้อมอีสานอ้อมไก่อยู่ ครับ ครับทยอยไปรับแล้วครับ ขอบคุณครับ เจอ เอฟ ซี กำลังกินซ่าเลย
เออน้ำลายไหลละ
อืม อืมไม่ได้กินซ่าเมื่อน่ะนะ เดี๋ยวต้องไปกินจนนั่นเลยจะสักเจ้าเนาะ โอ้ส้มเธอมาเดินทางที่มันมีของเยอะๆหน่อยสิ เอาอะไรกลับไปกินเชียงราย รถกำลังของกำลังมาพอดีข้าวโพดไหมเดี๋ยวเอาข้าวโพดสักถุงดีกว่า ข้าวโพดถั่ว
ขอให้ได้ซื้อใช่ไหม
มันก็กินถั่วก็ได้นะก็กินไปเล่นๆในตามทางครับ
อ่ะ
นี่
อืม
เออ
อืม
หมดเนี่ยบ่
ครับ
หกสิบห้าบาท หมดไปที่เลย
ได้
อืม
หวานหวานแล้วรสชาติดีมากเลยจริงๆไม่จะเก็ตได้เหมือนหรอครับนี่
ถ้ามัดแน่นๆมาใส่ตู้เย็นได้ประมาณสี่วันเจ้า
อ๋อ
ก็ดู เนื้อมันดีมากเลยนี่ แล้วก็หวานหอมมากเลยอ่ะแบบน้ำลิ้นจี่แบบลิ้นจี่นี่เลย ขอบคุณครับ อืม หวาน
ไป
หอมหวานมากเลย อืม ขาวมากเลยอ่ะ เนื้อมันขาวขาว หืม กินไม่อยากกินลิ้นจี่แล้วไป ไม่อยากเอาลิ้นจี่แล้ว อยากกินขนมมากกว่า ไม่อยากกินลิ้นจี่อะอยากกินไตหงมากกว่า
ขนม อ่ะกินเลย
อันนี้จืดเนี่ยครับนี่ แต่นี่นี่ครับนี่จืดเนี่ยครับ
<laughs>
อ่า สาวลำปางสาวลำปางก็นี่ สาวลำปางอย่างมางานที่ว่า ไม่อยากกินละลิ้นจี่เอาไปเลยเอาไม่อยากกินละลิ้นจี่เนี่ย ไม่หวานเลยลิ้นจี่
อ่ะ
สิบบาท พี่อุดหนุนหน่อย
ขนมหวานขนมหวานอะไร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 
จากเชียงรายครับ บ่าวเชียงรายมาป้าสาวลำปาง
เออ
อันนี้กี่บาทครับนี่ โอ้ยอันนี้ทำไมมีอย่างนี้ด้วยครับนี่ เอออันนี้จีนอย่างครับ
<laughs>
อันนี้น้องไอ้ไอ้ลืมชื่อน้องอย่างเหรอ น้องปานโอ้ อันนี้สองกันก็ได้
โอ้โหสปอร์ตแท้มือนี้
ไปกลับบ้านแล้วเดี๋ยวนับแบงค์ยี่สิบก่อนนะ ครับ ขอยืมเงินหน่อย เออไม่เยอะเท่าไหร่เจ็ดสิบนะโอ้
เออเออ
นี่ลิ้นจี่พี่เอาให้เธอแล้วกัน ลิ้นจี่ไม่มีความหมายแล้ว
ขอบคุณค่ะ
สาวลำปางอย่ามางามแต่ว่า พี่มาอยู่ลำปางเหมือนเนาะ
<laughs>
ไปอยู่อย่างบ้านหนองหวายวะเนี่ย
มาเลยว่ะสาวห้องแต่มาเลยว่ะ
ไม่เหลือไปไปอยู่เวียงเชียงรุ้งทำไมทำไมไม่มาอยู่ลำปาง
เอา เอา เออเขาบอกมาเลยว่ะมาอยู่ไหม
มาก็ได้ข้าวมากระสอบเดียว ไม่รีบมาอยู่ทำไม
<laughs> ให้ให้ทั้งปีเลยอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวจะส่งมาให้เป็นเรื่อยๆพักๆมาไหม ส่งมาให้เป็นพักๆเอาหรือเปล่า
สัญญานะว่าจะส่งข้าวเหนียวข้าวสารมาให้นะ
เอาได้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  สปอร์ตอยู่แล้ว ขอให้มาเถอะ
นี่ น้ำผึ้งก็มีเธอ ที่แรกว่าคิดถึงแมวนะจะกลับบ้านนะ โอ้นี่ใหญ่เลยห้าสิบบาทเอง ฟักทองก็มีมะม่วงก็มีไก่ก็มี ตลาดนี้ของถ้าช่วงอึ่งก็อึ่งเยอะพี่น้องนี่ไส้อั่ว สิบบาท โอ้
หมู
หมูหมู ครับ จินส้ม ปลาช่อน
อะไร
นี่อันนี้ มาอยู่นานไม่ได้ไม่ค่อยจะใจคอไม่ค่อยจะดี อันนี้อร่อยนะเธอ ขนมเนี่ยเอาไหม มะม่วงก็มี แตงโมก็มี
พี่พี่ครับเดินพี่ละ
พริกนะครับอ๋อขายนี่ก็ครับอ๋อครับ ขนมขนมไข่นกกระทาเนาะเออ
อะไรเหรอเอาไปให้ปองคุณ
เออเอาดิชิมดูชิม
ลองจิ้มมาครับล้ำนะครับ
ครับ ขายอยู่หน้าตลาดเปิดห้องเปิดห้องตลาดเนี่ยครับนี่
ตลาดสดบ้านต้นยางครับ
ตลาดสดบ้านต้นยางจังหวัดลำปางเนาะ เออ ใส่ตัวซื้อไป ได้แก่ขนม น่าซื้อไปให้ซื้อนั่นไปให้ยายทันกับยายทวดได้ละ
จิ้มมาครับล้ำ
เอาเอานั่นให้ผมสิด้วยอีกสี่สิบผมจะไปฝากย่ามันเก็บได้พรุ่งนี้มะรืนได้อยู่เนาะ ครับ
ได้ครับแต่จะ
แต่จะได้
ไปเอา ถ้าถ้ากินส้มจะล้ำกว่าเจ้า
จะล้ำกว่าครับ
กินวันนี้จะอร่อยกว่าโอ้มันก็กินไม่หมดนะจะ งั้นซื้อแต่ของเราเลยไปฝากยาทันวันนี้พอละ
ครับ
เอาเอา
เดี๋ยวชิมหน่อยชิมลูกหนึ่ง ผมจะชิมอันเนี้ยจะชิมอันเนี้ย ขออนุญาตชิมแล้วนะ เอาเป็น เอฟ ซี ให้ชิมได้อยู่แล้วก็ช่วยกันอุดหนุน
เจ้าเจ้าแล้วก็เอานี่ขึ้น
โอ้มันต้องถอดแบบนี้นะครับเนาะ
ต้องกดถอดจะได้ฟองๆงาม
อืมเราต้องกดมันไปลงไปด้วยเนาะ
ๆครับผม
ขายที่นี่กูวันนะครับเนาะ
ขายทุกวันครับ
กินซ่าแล้วมีแห้งแล้วเนาะ
มีแห้งนะครับ
กินซ่าจิ้นมาแล้วมีแห้งแล้วครับพี่น้อง
ใส่ยาดองใส่นายเหมาะครับ
ใส่ยาดอง
โอ้โห
ใส่ยาดองนี่จึ้งเลยใช่ไหม
อร่อยมากเลยพี่น้อง เนี่ยมาซื้อได้นะครับอืมข้างในมันมีเนื้อด้วยนะครับ
อุ้ยข้าวต้ม
ซื้ออีกหน่อยไหมอร่อยนะเธอ
นี่ไง
ครับผม
อืมอร่อยมากเลย อืมอร่อย
ทอดทอดซ้ำล้ำ
ครับมากเลยเนาะ
ครับ
ทำจากมันแก้วครับ
มันเทศญี่ปุ่นนะครับมันมันส้มครับ
มัน
แล้วเขาแล้วเขามาทำจะได้ต่อเขามันเห็นมาเขาก็
ไปไป
ผสมกับแป้งค่ะ
บดบดหนึ่งหนึ่งผสมกับแป้งเนี่ยครับ
อืมบดบดนึ่งนึ่งมาหลงแป้งอ่ะ
ครับผมปั่น
โอ้อร่อยมากเจ้านี้เรามาชิมดู
โอ้แต่ว่า
แป้งมันเหนียวนุ่มนะบอกไม่ถูกแล้วกลิ่นหอม
อันนี้ต้องทำตอนหน้าหนาวเนาะถ้าจะเหมาะอยู่
อืม
หน้าห้อนแต่
หน้าห้อนเป็นอย่างเดียวไอ้มันไปถอนคำเดียวนะ
อ๋อ
เดี๋ยวแกก็ไปถอน
อ๋อพอจะมีน้ำ
อืมก็มีน้ำสมุนไพร
อ๋อพอมีน้ำมาบัดมันอยู่
เออนี่นี่ดูลีลาครับพี่น้องดูลีลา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 โอ้โห
ต้องเสด็จน้ำมันเนาะ
นี่มืออาชีพ
ทำนานทำนาน
นี่ ขอบคุณครับ
ครับผม
ไป กินซาจีนแล้วกินทุเรียนระวังห้อนไหนนะ
ยังไงแล้วครับ
ปิ๊กจะหาละไอขอบคุณจะหลายครับเนอครับผมนี่มาอุดหนุนได้ทุเรียนก็มีครับ ขนมกับล้ำล้ำขนมนี่ ไป โอ้ น้องคนเมื่อกี้นี่เป็นนางเอกได้เลยนะเนาะ
ได้ได้พูดดีด้วย
เออพูดดีด้วยคุยดีด้วย เสียดายเราอยู่ไม่นานเราจะได้ไปก่อนพ่อจะได้พาเธอไปทำบุญอยู่
<laughs>
<laughs> พาน้องฝ้ายเขาไปทำบุญไปปล่อยปลา ไปปล่อยปลา
โอ้ของไอแอมมันหมดยุคละ หมดยุคแล้วเดี๋ยวรอของไฟเดี๋ยว
หมด
<laughs> เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เฮ้ยไม่ต้องรอพี่ต้องเอาก่อนพี่ต้องใครจะมารอเธอได้ยังไง ไปบอกเธอไปวันนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวไปปล่อยปลาที่กวานพะเยานี่
ของเธอวันนี้ใช่ไหม
เออ
อีกหน่อยเธอขึ้นรถอยู่
<laughs> อะไรเนี่ยบ้าคิดอะไรเนี่ย ไปพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปปล่อยปลากันเนาะที่กวานพะเยาครับ ขอบคุณเราไปปล่อยปลากันไหมที่กวานพะเยา
ไม่
ขนมอร่อยมากเลยแกเดี๋ยวอันนี้ก็อันนี้อร่อยมากเลยจิ้มหน่อย
พอแต่อยากกินน้ำเย็นๆน่ะ อันน้ำเย็นๆมาให้กันเนาะ
อิ่มแล้วอิ่มมากน้ำไม่อิ่มช่วงนี้กินน้ำไม่ได้
เธอร้อนอ่ะลุงเด่นเธอร้อนอ่ะ
อืมลองกินไปแล้วกินว่าว่าอิ่มอิ่ม
ของโปรด
อืมอร่อยมากเลยเนี่ยเนาะ
โอ้กินแป้งแน่อย่าเต้นนะกินน้ำก่อน
ไม่ไม่เอา อิ่มน้ำ เอาลิ้นจี่มานี่มาแค่นี้เดี๋ยวเก็บไว้เอง
น้ำเย็นๆเหรอ ลูกเพิ่งกินไป
โหนี่อร่อยมาก
ก่อนแล้วเหรอ
เกรดดี ต้องเอาเก็บไว้ต้องเอาใส่ต้องมัดถุงไว้ดีเราต้องทำรหัสในการล็อกถุงไว้ด้วยนะพี่น้องนะ ดำๆนี่มันไม่แข็งแป้ง
ไปทำมาไปทำอะไรมา
นี่มัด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 ดีๆมัดแบบ มีรอยแกะเราจะได้รู้
ว่าเด่นนอกใจแป้ง
อะไร
อ่าทำไมไม่กินขนมของตัวเองเมื่อกี้ขนมคนอื่นเมื่อกี้ของคนอื่นทำไมอ่ะ
ฮะ อืม
เธอต้องกินขนมที่เธอซื้อนี่
ไส้ทะลักเลยต้องรีบกินตอนนี้ตอนนี้เห็นยังไม่ใส่อะไร
นี่คืออะไร
อืมอืมไส้ทะลักเลยพี่น้องดู
ก็แซ่บ
อุ้ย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 ไม่แซ่บแต่สวยนะเว้ย
ไม่แซ่บ
อืม อืมอร่อย
อร่อยอร่อยทุกอย่าง
อืม
กินน้ำเย็นๆก่อนนะ
ไม่ไม่กินไม่กิน หิวน้ำมากเลยไม่อยากกิน
เมื่อกี้ลูกเพิ่งกินไป
เอาน้ำมา เอาน้ำมาจากไหน
ไม่รู้
ลองกินผิดขวดนะ อันนี้เป็นขนมคองแคงมั้งเนี่ย
มันไม่ค่อยอร่อย
ขนมไข่มดนี่ขนมไข่มดนี่วะ
อืมอร่อยลุง อร่อยลุงหอม อันนี้คนละอันนี้คนละอย่างกับอันเมื่อกี้นะ อันนี้เหมือนขนมโอ้ยอร่อยเหมือนกันเป็นคองแคงเล็กแล้วมีต้นหอมอยู่
อืม
ข้างในก็มีไส้ถั่ว อร่อย ลองชิมดู เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เราไม่กิน
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ้วน
อันนี้ของโปรดที่สุด
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวอ่ะ
มากินเลยทีนี้
อ่ะ โอเคลองชิมดูลูกนี่ดู เนี่ย
ไม่อันกินแล้วไม่อร่อย
เออ
อืมพูดแล้ว อร่อย ให้ให้หิวบอกมา
อืม
ให้หิวบอกมา
ข้าวมันไก่อะ
ลิ้นจี่โคตรอร่อย
เอาละมี อืม อยากกินลิ้นจี่นั่นแหละ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงถ้าจะกินอ่ะเดี๋ยวพี่รอ เดี๋ยวไปล้างให้ก่อนแป๊บนึง อยากกินน้ำมากเลย
ขนมไทยกับขนม
เอาคุณไปเอาน้ำเย็นๆขวดนั้นมาหน่อย
ไม่เอาเอา เอาเอง
อืม
ไปหากินน้ำเองกันเลย
เข้ากันนะ
หากินน้ำก่อนนะ อยากกินเอง
อร่อยไหม นี่บางคนกินอะไรนี่ นูเทลล่า
นูเทลล่า มันแปลกๆอ่ะ
แซ่บครับ
ไม่รู้มันแปลกที่ขนมหรือแปลกที่มันผสมกันหรือแปลกที่นูเทลล่ามันเก็บไว้นานแล้ว
มันเป็นอะไรอะ
ไม่รู้
คุณทุราเมื่อวานมันจะเก็บไว้นานทำไมล่ะ
ซื้อตั้งแต่เราอยู่พัทยา
อืมไม่เป็นไรหรอก
มันรสชาติเหมือนโอวัลตินแต่ที่จริงมันไม่เหมือน
มันเป็นยังไงมันน่าจะบวกกับไอ้นี่เพราะว่าไอ้นี่มันเป็นมัน
ตอนนั้นกินปกติก็รสชาติ
อืมโอเคกินไปเรื่อยๆนะไอ้เจ้าอ้วน
เอาวิ่งเลยวิ่งเลยรถติดพอดี อร่อยครับเดี๋ยวผู้จัดการจะลงไปซื้อกี่ขนมของพี่เขา
ชิดๆตรงนี้นี่นี่นี่ชิดๆนี่เลยนี่
ไหนร้านเขาอยู่ไหนนะ
หน้าเขียงเนื้อนี่แหละ
บอกแล้วมันอร่อย
เธอจะซื้ออะไร
ไข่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 อะไรนี่
อืม
ไข่เต่า
กินขนมอร่อยติดใจครับ อันไหนพวกคุณแซ่บบอ หมดถุงเลย โอ้ อร่อยผู้จัดการเขากินแล้ว ติดใจครับจะซื้อไปฝากที่บ้านอีกเพิ่มเออเจ้านี้แบบแป้งเขาเหนียวนุ่มแล้วก็
อ๋อ
โอ้ลงไปทั้งทีซื้อยี่สิบบาท เสียเวลาค่าจอดรถ ลงไปทั้งทีซื้อมาแค่นี้เหรอ โอ้นึกว่าจะซื้อมาสักร้อยหนึ่ง
กินเยอะไม่ได้ กินเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันจะอ้วน
คนอื่นนะ
ประตูไหนไม่สนิทวะประตูลุงเด่น
มันตัวมันตัวของ
ไป อืบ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 
คนดีเลยสาวเพื่อนสาวเสื้อเราอ่ะ
ไหน
อืม หุ่นดีมาก
สาวลำปางเหรอ
สาวน้ำตาลสาวพะเยา
เหมือนตลาดนี้เคยมาแล้วนะ
สาวพะเยา เนี่ยเวลาออกตัวรถทำไมรถมันข้างหน้ามันสั่นดิดๆวะยางกันเครื่องเหรอยางแท่นเครื่องหรืออะไรทำไมมันออกตัวแล้วหน้ามันรู้สึกหน้ามันสั่นๆนะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองจอดจอดแป๊บนึงนะ รู้สึกว่าตอนออกตัว ปกติมันไม่ค่อยเป็นถ้าต้องสังเกตอะเดี๋ยวนะลองจอดก่อน รู้สึกถ้าออกตัวเกียร์สองเหรอหรือเกียร์หนึ่งมัน
รถมันหนาวหรือเปล่า
มันสั่นหน้าตึกตึกตึกเดี๋ยวลองเกียร์หนึ่งดูนะ
ไม่มี
บางทีมันออกตัวแล้วมันแบบหน้ามันสั่นดึง
เว้ยเล่นจีอ่ะ ใหญ่มาก
ลิ้นจี่ก็ดีมากเกรดดีเลย อร่อยด้วย อ่ะ บายพี่น้อง
เดินทาง
มุ่งหน้าสู่เชียงรายครับตอนนี้เดี๋ยวลองวัดดูนะ ถ้าไปเชียงรายเนี่ยอีกกี่กิโลจะถึงกี่โมง ตั้งไว้ จี พี เอส ไว้ที่บ้านเลยฟึบ สามชั่วโมงสี่สิบนาทีสองร้อยห้าสิบกิโล กดจึ๊บถ้าเราไม่แวะไหนเลยเราจะถึงประมาณ โอ้สิบหกนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับ ห้าโมงเย็นนะครับ แต่เราจะแวะอยู่เพราะว่าผมจะไปแวะตลาดปลาที่พะเยาอีก ก็คงจะถึง
ประมาณสักหกโมงทุ่ม
หกโมงกว่าทุ่มนึงนะครับ อ่ะไปถึงบ้านก็อาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินปลาก็นอนพักผ่อนพรุ่งนี้เช้าโอ้ไม่ได้พักนะครับทำงานต่ออีกเลย
วันนี้จะไปจัด
แพ็คของส่งของหลายอย่างเท่านี้
วันนี้ไปส่งของปลูกสวนเพราะว่าฝนตกละปลูกต้นไม้ดีกว่า
ไปปลูกต้นไม้ที่สวนด้วยเนาะอ่าก็ เอ่อเป็นอีกทริปหนึ่งการเดินทางครับทริปเราพักไม่นานนะครับเดี๋ยวจะมีโปรแกรมอยู่ครับพี่น้องอ่าออกมาเที่ยวทริปนี้ก็ได้ได้เรียนรู้ได้เห็นได้มองในอีกหลายรูปแบบก็อาจจะมีการเดินทางต่อแต่กำลังทำการบ้านกันอยู่ครับว่าจะไปไหนกันดี
ค่ะจัดสรรกองคนให้ลงตัวแล้วเราก็จะเดินทางกันต่อ
อ่า ครับ
ห่วย
เอาละนะค่ะ ไปแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กองคุณและน้องฝ้ายนะคะ
พอแล้วเนี่ย
เจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นอยู่ที่บ้านลองหวายแล้วเนาะ
คลิปหน้าน่าจะถึงบ้านแล้วจ้าเนาะ
ครับเหลืออีกสามชั่วโมงสามสิบเก้านาทีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการเดินทางของเราต่อไปสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ ขัอบคุณ
บ
เอฟ ซี ทุกๆท่านจ้าบ๊ายบาย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เชียงแม่แตกเรือนะ
แม่กินลิ้นจีอยู่ลูกครับ
ฮัลโหล ไป กับเชียงราย ไปไปเตอไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้ ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงไฮ้
จบได้แล้ว
<laughs> จะไม่จบเลยเหรอจบจบไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ